แสบเข้าเส้นใหม่ควิกรสกิมจิชิเกะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีสวัสดีกันไว้เราเป็นคนไทยเราพูดสวัสดี ใกล้ไกลเรารักกันไว้เรามีน้ำใจเจอหน้ากันเอ้าสวัสดี สวัสดีมีหลายความหมายบางใช้จะตายบางก็ใช้อำลา ปีใหม่ไทยใหม่จีนใหม่ฝรั่งใหม่ใครก็ช่างเราใช้สวัสดี สวัสดีกลางเหนือใต้อีสานแสนสุขสำราญเพราะเราสวัสดี สวัสดีเดือนละร้อยห้าสิบขอแค่มาหยิบก็รุ่งเรื่องสวัสดี
แค่เดือนละร้อยห้าสิบพ่อแม่พี่น้องก็โทรกันได้สวัสดีเดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทบริการใหม่จากวันทูคอล
โลกสดใส เมื่อเราทักทายกัน เราแชร์กัน
กินโดโซะนะ
มี
ถ้างั้น
รักที่เข้าใจ
แทนความรู้สึกดีๆทุกที่ด้วยโดโซะ
มรดกล้ำค่า แห่งความเป็นไทย ความงามวิจิตร อันทรงคุณค่า เก็บไว้ จากรุ่น สู่รุ่น อวดศักดิ์ศรี ให้โลกรู้ว่า เมืองไทยมีดี รีเจนซี่ บรันดีไทย
ที อาร์ Adventure Master ใหม่ สวยกว้างสบายเหนือใคร จากไทยรุ่ง
ยังสวยเหมือนเดิมเลยนะ นี่ขนาดทามาตั้งนานแล้วเนี่ยดูสิสียังไม่
ใครอะ
สีนิปปอนคัลเลอร์ชิล
แสงสว่างในจิตใจของผมเลยนะครับ
ใครปิดไฟไว้เนี่ย
ผมครับ
นี่เทียนพี่เหรอ
ผมครับ
นี่สั่งอะไรนะ
เป็ดพะโล้
ใส่เอาเปล่า
ทอด
ฮะ
เป็ดครับนก วันนี้ผมมีอะไรให้นกด้วยนะฮะ
ไปร้านดีๆกว่านี้เหอะ
พร้อมยัง หนึ่งสอง
ลงทุนหน่อย จ
บันไดไหม โป๊ะ อุด อุด ไหวอะป้า ในโยเกิร์ตพร้อมดื่ม Dutch Mill โฟร์ in วัน ประกอบไปด้วยแคลเซียมวิตามินจุลินทรีย์โยเกิร์ตและกรดอะมิโน เป็นห่วงอะ
Dutch Mill โฟร์ in วัน ประโยชน์ครบสี่ลองดิ
ท่านผู้มีเกียรติครับ เมื่อเจ้าบ่าวมาได้กับเจ้าสาวคนนี้ ใครๆเขาก็ว่า สมน้ำหน้า <laughs>
สมน้ำสมเนื้อ
อ๋อ <laughs> เพราะเขาทั้งคู่เนี่ยก็ได้กันมาตั้งนานแล้ว
สีครับท่าน
<coughs> ตอนนี้เจ้าสาวก็ได้ท้องแล้ว
อย่าประมาทกับกระดาษแค่แผ่นเดียว Double A
หน้าอย่างเธอเหรอ จะมาเป็นแฟนฉัน ไป
ครั้งหน้าเจาะจง Double A
หนาวละพี่หนาวเหลือเกิน
หน้าหนาวนี้ไปเที่ยวไหนครับ
หนาวอย่างนี้ให้พี่ขอกอดได้ไหม หนาว
ลำปางหนาวมากลำพังหนาวกว่า
สามไว้รู้ไหมพี่หนาวเหลือเกิน
หนาว นี่เลย เสื้อกันหนาวแถมฟรีเมื่อซื้อแว่นตาที่ห้างแว่นท็อปเจริญ
อย่าปล่อยให้ต้นไม้ต้องร้องไห้ ขอเพียงน้ำใจคืนชีวิตให้พื้นแผ่นดินไทยอุดมสมบูรณ์ใหม่อีกครั้ง ปลูกต้นไม้ในหัวใจคนไทยวันนี้ สำนึกดีสังคมดี รีเจนซี่ สุราเป็นเหตุทะเลาะวิวาทและอาชญากรรมได้
เหล้าทำให้ความดันโลหิตสูง Happy Birthday ครับพี่นวย
ก็รู้
เหล้าทำให้เป็นโรคตับแข็ง Happy Birthday พี่นวย
รู้ทั้งรู้
มันต้องอย่างนั้น
ก็ยังจะให้กันอีก ให้เหล้าเท่ากับแช่ง
ในวันนี้คือต้องการที่จะทนุบำรุงพุทธศาสนาเหล้าเบียร์
หยุด มาดูกันช้าๆอีกที
งานบุญพุทธศาสนาเหล้าเบียร์เพียบ
คนละเรื่องเลย เลี้ยงเหล้าเบียร์ในงานบุญบาป กินเหล้าในวันทอดกฐินบาปหรือไม่บาป
บาปไม่บาปบาปไม่บาปบาปไม่บาปบาปบาปไม่บาปบาปไม่บาปบาปไม่บาปบาป
กฐินเมาเนี่ยมันเป็นกฐินบาป
บาปบาปบาป
ทอดกฐินปีนี้งดดื่มเหล้ากันเถอะ
กรรมของยูอีจริงๆที่มาเจอลามิน่า
กันแดดกัน ยู วี ไปอีกนานถ้าเป็นลามิน่าฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์ระดับโลก
แบบเนี้ยต้องคลอเรต ที่มีส่วนผสมของแอคติซอล ลมหายใจหอมสดชื่นคลอเรต
นี่อรรถรสแห่งจินตนาการอมตะ รากฐานแห่งภาษาและวัฒนธรรมของชาติ วรรณคดีไทย ความงดงามแห่งภาษาไทย มรดกทางใจของคนไทยทั้งชาติ ให้โลกรู้ว่าเมืองไทยมีดี รีเจนซี่
เอ๊ะ ใครเอาคีย์บอร์ดมาไว้ที่พื้นเนี่ย หึ มันรองเท้านี่หว่า นี่คีย์บอร์ดนี่ อ๋อรองเท้าต้องอยู่ที่พื้น
ขอโทษนะครับคุณแม่ที่ทำให้สับสน อีโต้คีย์บอร์ดเวอร์ชันสองไม่ใช่แค่เหมือนแต่ใช่เลยอ่ะ
When you try to save the world, when you take a chance for life, you gotta get something better.
เรื่องง่ายๆแค่นี้ก็ทำให้วันธรรมดาธรรมดามีเรื่องราวที่น่าจดจำ ใช้ชีวิตให้มีความสุข สนุกกับการทำดี เสน่ห์ง่ายๆ ที่ดูดี ลีโอ คำเตือน เบียร์เป็นเหตุให้พิการและเสียชีวิตได้
สายหมอกลอยเอื่อย คลานเหนือแหล่งน้ำกลางผืนป่า ความชุ่มชื่นฉ่ำเย็นที่สัมผัสได้เหล่านี้ ล้วนเป็นทุนสำรองสำหรับชีวิตโดยแท้ วันนี้รายการรักนกรักป่ารักษาโลก ขอพาท่านผู้ชมไปสัมผัสกับชีวิตมาดละเมียดของนกปรอดโอ่งเมืองเหนือ ไปพร้อมกับคุณอัคเดชเร่ไพจิตรช่างภาพนก ผู้นำทางและผู้ถ่ายทำสารคดีของเราครับ นกปรอดโอ่งเมืองเหนือเป็นนกขนาดใกล้เคียงกับนกเอี้ยงที่เราคุ้นเคย วัดจากปลายปากถึงปลายหางประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตรครับ ทั้งสองเพศมีลักษณะและสีสันคล้ายกัน ตัวเต็มวัย ลำตัวด้านบนสีไพร คือเขียวแกมเหลือง แต่ปีกและหางสีแกมน้ำตาล แต่จุดเด่นของมันอยู่ที่มันสวมชฎาทรงสูงสีน้ำตาลแดง แถมทาแป้งพัฟที่ใต้คอจนดูขาวฟู แต่ดูๆไปกับคล้ายเคราของคนแก่มากกว่านะครับ นกประหลอดชนิดนี้ถูกพบและจำแนกชนิดครั้งแรกที่มณฑลยูนานประเทศจีน โลกมีเจ็ดชนิดย่อย ประเทศไทยพบสองชนิดย่อย กระจายพันธุ์ทางตอนใต้ของจีน ภาคใต้ ภาคตะวันตกของเมียนมา ภาคตะวันตกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย รวมทั้งในกัมพูชาและเวียดนามครับ